หนึ่งในทีมงานนะครับผู้อยู่เบื้องหลังและทำให้ Ethereum ประสบความสำเร็จ ได้ต้องลาจากวงการของคริปโตเคอเรนซีไปแล้ว เนื่องจากสาเหตุอะไรมีเป้าหมายอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจากวันนี้เรามารับชมนะครับในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ethereum กันอีกเช่นเคย หนึ่งในแปดผู้บริหารหรือหนึ่งในแปดผู้ร่วมก่อตั้งของ Ethereum ก็ต่างคนก็ต่างประสบความสำเร็จแล้วก็แยกย้ายกันออกไป หาความสำเร็จของตนนะครับนั้นความสำเร็จไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราสามารถเจอได้แต่เพียงครั้งเดียวนะครับหรือเราเจอมันแล้วเรารู้ว่าเราทำความสำเร็จไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่เรากลับไม่พบความสำเร็จที่มากกว่าหรือที่พอใจเรา หนึ่งในนั้นก็คือนาย Anthony Di Iorio นะครับหนึ่งในแปดผู้ร่วมก่อตั้งของ Ethereum จริงๆมีคนดังมากมายนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum แล้วเราได้ยิน หนาหูนะครับหรือว่าเราได้ยินตลอดเลย ความโด่งดังของทีมหนึ่งในแปดทีมงานเนี้ย หนึ่งในนั้นมีใครบ้างนะครับหนึ่งในนั้นก็มี Anthony Di Iorio เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เวทริกบูทแรนหรือ ซี อี โอ ของ Ethereum นั่นเอง และคนที่สามนะครับคือกาวินวูด ผู้ร่วมก่อตั้ง Polkadot นะครับหรือผู้ก่อตั้ง Polkadot นั่นแหละ แล้วก็นาย ชาลส์นะครับฮอกินสันผู้ร่วมก่อตั้งหรือผู้ก่อตั้ง Cardano ก็เป็นผู้บุกเบิกนะครับระบบนิเวศใหม่เป็นของตัวเองเนื่องจากไม่ได้ มีความเห็นที่ตรงกันกับ Ethereum ก็เลยออกไปตั้งบริษัทและทำระบบนิเวศของตัวเอง และก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีก็สามารถที่จะสู้กับ Ethereum ได้เหมือนกัน นั้น ทุกคนต่างไปหาความสำเร็จนะครับ แต่หวยมันก็ตกมาที่ Anthony Di Iorio นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ย ได้ทำบริษัทของตัวเองไประดับหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจเขารู้สึกว่ามันเป็นจุดอิ่มตัวของเขา เขาเลยวางแผนที่จะขายนะครับบริษัทของตัวเองชื่อชื่อว่า Decentral หรือบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ย และลาออกจากวงการของคริปโตเคอเรนซีไปสักระยะหนึ่งอาจจะสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อความของบูมเบิร์กนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะออกจากวงการของคริปโตเคอเรนซีไป และมีสิ่งหนึ่งเหตุการณ์ที่คล้ายกันนะครับคนคนหนึ่งที่ ออกจากวงการคริปโตเคอเรนซีไปพอกลับเข้ามาเขาก็เริ่มจะมีชื่อเสียงอีกครั้งนะครับคนก็เริ่มพูดถึงเขามากขึ้น อย่างนาย แจ็คสันพาเมอร์ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin นั่นเอง ก็ลาออกจากวงการคริปโตเคอเรนซีไปนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า มันอิ่มตัวเขา เขารู้สึกว่ามัน มันไม่พอใจนะครับ เขาคิดว่าเขาไปทำความสำเร็จอย่างอื่นดีกว่า ฉะนั้นแจ็คสันพาเมอร์ก็ออกไปและตอนนี้เริ่มกลับเข้ามา และมีอีกคนหนึ่งนะครับ คือนาย Anthony Di Iorio เราก็จะไปเจาะ story ด้วยกันของเขาคร่าวๆตามข้อมูลที่มีนะครับ ฉะนั้นเขาคือหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum นั่นแหละ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นผู้ร่วมเล่น Bitcoin ในรุ่นแรกนะครับ และการจากไปของเขาเนี่ย เขาตั้งใจที่จะต้องหาความฝันของตัวเองนะครับ และก็พัฒนาความฝันของตัวเองให้สำเร็จ ฉะนั้น ในตอนเวลาที่ Ethereum เนี่ยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย หน้าที่หลักๆของเขานะคือเป็นฝ่ายการตลาดนะครับ เนื่องจากว่า ผู้ร่วมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของวงการของคริปโตเคอเรนซีคนอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นโปรแกรมเมอร์กันทั้งนั้น ก็เลย ตัดสินใจนะครับ ที่อาจจะทำหน้าที่บางส่วนที่ แทนเพื่อนๆนะครับ นาย Anthony Di Iorio นะครับ ก็ทำการตลาดแบบมืออาชีพเลย และก็ช่วย Ethereum มามากพอสมควรครับ แต่ เขาทำกับ Ethereum นะครับ ก็ร่วมก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนมากระทั่งปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ จนกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านเลย นะครับ เขาสำเร็จมากๆ ข้อมูลมาจาก Forbes นะครับ อ้างอิงว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีพันล้านในปี สองพันสิบแปด นะครับ อย่างนั้นสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่เนี่ยคือการขายบริษัท บริษัทเนี้ย ของ Di Lorio นะครับ คือ Decentral เนี่ย น่าจะเป็นบริษัทที่ เคยเป็น ขานะครับ หรือเป็นตัวช่วยของ Ethereum มาก่อนนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ เรียกตัวเองว่าศูนย์กลางนวัตกรรมสำหรับเทคโนโลยีนะครับ ที่ disrupt และมีการกระจายอำนาจ นะครับ ฉะนั้น ถึงแม้ว่าเขาประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่ง แต่ว่า ในวงการนี้ก็มีคนประสบความสำเร็จมากกว่า นะครับ อย่าง Consensus นะครับ ในเวอร์ชันแคนาดา แต่มีขนาดเล็กกว่าในในบริษัทของเรา เขาก็เลยคิดว่า ความสำเร็จของเขามันไปได้ระดับหนึ่งนะครับ มันสู้คนอื่นไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจที่จะออกและไปก่อตั้งบริษัทของตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ปิดท้ายนะครับ ที่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งของ Ethereum เนี่ย ตอนนี้เขากำลังหาตัวเองอยู่นะครับ เขาก็เริ่มกล้าจะตัดสินใจเหมือนกาวินวูดและก็นายชาวฮอนสันละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ฉะนั้นบทเรียนในวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับชายคนนี้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ คือความสำเร็จเนี่ย มันหากันได้ตลอดชีวิตนะครับ บางทีความสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินทองนะครับ มันไม่ใช่แค่ อ่า เรื่องของความสามารถที่เขา หาเจอนะครับตั้งแต่ร่วมก่อตั้งกับ Ethereum แต่ความสำเร็จมันต้องหานะครับมันต้องมีความพยายามมันต้องหา มันต้อง สร้าง แนวคิดระบบแนวคิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพักก็ต้องดูกันต่อไป นะครับว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะไปได้มากน้อยขนาดไหน แต่ตัวเองเก่งอะไรเขาก็ต้องไปพักแล้วก็ทบทวน นะครับในเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องอะไรนะครับ ในเรื่องที่สองคือเรื่องของ ความพยายามนะครับ เขาเนี่ย มีความพยายามอย่างสูงนะครับและมีความสามารถที่หลากหลายเลย อย่างชาวฮอว์กินสันก็มีความสามารถที่หลากหลายอย่างเกลกาวินวูดก็มีความสามารถที่หลากหลายแต่เขาก็มีความสามารถที่หลากหลายและเขาก็เป็นผู้เสียสละนะครับถึงแม้ว่า ทีมงานแปดคนตอนแรกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนักโปรแกรมเมอร์เนี่ย มัน มันก็คงรวมนักโปรแกรมเมอร์อยู่ด้วยกันนะครับเราก็คิดค้นระบบนิเวศใหม่ขึ้นมา หนึ่งในนั้นก็คือ Ethereum นั่นแหละ แต่เขาเนี่ยเสียสละ คือว่าเขาไปทำงาน ฝ่ายการตลาดแทนนะครับในด้านของ Ethereum นี่แหละ เราก็ทำบริษัท ของเขาเองไปด้วย นะครับถึงแม้ว่า บริษัทแม่อย่าง Ethereum นะครับจะมีความเห็นยังไงมีแนวคิดยังไงเขาก็ทำตามเสมอ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้แรงแบบชาวนะครับฮอว์กินสันที่ออกไปทำ บริษัทของตัวเองนะครับแต่เขาก็อยู่กับเวทลิกจนเขารู้สึกอิ่ม ใน การทำงานของเขานะครับแล้วเขาค่อยผันตัวออกไปและผมหวังว่าคนนี้น่าจะมีบทบาทในวงการคริปโตเคอเรนซีในอนาคตอย่างแน่นอน และท่านผู้ชมก็ต้องลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ใครสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับรู้จักชายคนนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าผมนำเสนอตรงไหนผิดไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวและผมหวังว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะฝากกดปุ่มติดตามและกด Subscribe นะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มนะครับเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการ อัปเดตกันตลอดเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นข่าวนะครับการเทรดรายวันข้อมูลเกี่ยวกับ Cryptocurrency เบื้องต้นนะครับในกลุ่มก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เพราะกลุ่มเราเป็น community อยู่แล้วตอนนี้นะครับเรามีสามกลุ่มแต่มีสองกลุ่มหลักกลุ่มแรกนะครับก็ Cryptocurrency Community กลุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กลุ่มสองใครเข้ามาใหม่ก็อยู่กับกลุ่มสองนะครับและสำหรับผมนะก็จะส่ง ลิงก์ไปให้ แต่แนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook ดีกว่านะครับ เพราะมันจะอัปเดต แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยกันเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน และผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับ จะติดตามด้วยกัน และผมหวังว่าอีกหวังว่าเราก็อีกหวังว่านะครับว่า พอร์ตการลงทุนของท่านนะครับ และการลงทุนของท่านในวงการคริปโตเคอเรนซีจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ